สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันพบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์นะคะ วันนี้วันที่ 16 เดือนธันวาคม 2566 นะคะ วันนี้มาส่งพี่นิดนะคะ พิกัดงานบางเลนนะคะ เดี๋ยวให้พี่นิดแนะนำตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะ นิตยาค่ะ อยู่พิกัดงานบางเลนนะคะ
เรทเงินเดือนเท่าไหร่คะ
เรทเงินเดือน18,000ค่ะ วันหยุด 900 มาศูนย์เมตตาเนสซิ่งแคร์นะคะ ประทับใจมากค่ะ ชอบมากค่ะ ศูนย์ดีค่ะ <laughs> มีเมตตาเหมือนชื่อเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมาสมัครเยอะนะคะ
พี่นิดตื่นเต้นนะคะ วันนี้ ตื่นเต้นกล้องแล้วก็ตื่นเต้นไมค์นะคะ วันนี้ พี่ๆคนไหนสนใจสมัครงานสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือนายจ้างท่านไหนสนใจที่จะมา สอบถามงานหรือว่าต้องการคนดูแลผู้ป่วย สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทางช่องทางเพจ Facebook หรือช่องทางเบอร์ติดต่อ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้พวกเราขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ